ไปแล้วแซมเมื่อโดนจับโป๊ะเขาจึงเฉลยความจริงให้เธอฟังว่าจริงๆแล้วเขาแอบจับตาดูครอบครัวของเธอมาสักพักแล้วและเขาก็รู้อีกว่าสามีของเธอจะไม่อยู่บ้านสองวันเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยที่คุณนายอิงจะหนีเขาไปไหนได้และตรงนี้เองที่เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วแม่บ้านที่ยังไม่กลับมาสักทีนั่นก็เป็นเพราะว่าแซมจับเธอมัดและขังเอาไว้ในท้ายรถของเขาทำให้ตอนนี้คุณนายอิงก็เปรียบดังลูกไก่ในกำมือของเขา แซมใช้เธอให้นวดให้เขาอาศัยอยู่ในบ้านของเธอราวกับเป็นบ้านของตัวเองยังไงอย่างนั้นจัดการฆ่าบอยหมาของเธอและเอาเนื้อของมันมาทำเป็นอาหารให้เธอกินและเล่นกับจิตใจของเธอสารพัดแต่ก็ยังโชคดีที่แซมยังไม่ได้ทำอะไรเธอแต่การเล่นกับจิตใจของเธอนั้นมันก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณนายอิงตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอได้รอดออกไปจากเหตุการณ์นี้ เธอออกอุบายหลอกแซมว่าเธอนั้นเป็นโรคหอบหืดแต่ว่ายาโรคประจำตัวของเธอดันหมดเธอจึงขอให้แซมออกไปซื้อมาให้ซึ่งแซมก็ไม่มีทางเลือกเขาเลยจัดการขังเธอเอาไว้ในบ้านและขับรถออกไปซื้อยาให้กับเธอคุณนายอิงเมื่อได้โอกาสจึงพยายามหากุญแจบ้านเพื่อไขหนีออกไปแต่หลังจากที่เจอกุญแจเธอก็ได้พบว่าแซมนั้นหักปลายกุญแจทิ้งทั้งหมดทำให้เธอไม่สามารถใช้กุญแจไขออกไปได้แถมสายโทรศัพท์ก็ยังถูกตัดอีกจนสุดท้ายเธอก็ไม่สามารถหนีออกไปได้และแซมก็กลับมาถึงบ้านพอดีแถมเขาก็ยังโมโหมากเพราะเขาได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นโรคหอบหืดนั่นคือแม่บ้านของเธอแต่ไม่ใช่คุณนายอิงนั่นเลยทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากและเขาบอกความจริงให้คุณนายอิงได้รู้ว่าสาเหตุที่เขาแอบเข้ามาในบ้านของเธอก็เพราะว่าเขาต้องการจะล้างแค้นแจ็คสามีของเธอที่แอบเป็นชู้กับเมียของเขาที่เป็นคนไข้ของแจ็คอยู่นานถึงสองปีแต่เพราะว่าแจ็คเป็นหมอที่รักษาอาการหัวใจเมียของเขาเขาเลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเขารู้มาตลอดและเมียของเขาก็ต้องมาตายเพราะแจ็คหลอกเอาวิตามินราคาถูกให้เธอกินและหลอกว่าเป็นยาคุณภาพดีนั่นเลยทำให้เขาแค้นมากและมาที่นี่เพื่อแก้แค้นแจ็คแต่สาเหตุที่แซมยังไม่ทำอะไรคุณนายอิงนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอยากรอให้เธอทรมานสุดๆก่อนแล้วค่อยจัดการฆ่าเธอทีเดียว ในช่วงค่ำวันเดียวกันขณะที่แซมออกไปนั่งเล่นที่สวนก็บังเอิญเจอโจรคนหนึ่งแอบเข้ามาในบ้านโดยมันกะจะเข้ามาปล้นบ้านหลังนี้แต่มันบังเอิญเจอคุณนายอิงเข้าซะก่อนและหลังจากที่มันรู้ว่าเธอตาบอดมันเลยพยายามจับเธอมัดไว้กับเตียงโดยกะว่าจะทำอะไรเธอแต่แซมกลับเข้ามาเจอมันซะก่อนแซมก็เลยจัดการฆ่าโจรอย่างโหดเหี้ยม แต่หลังจากนั้นเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นทำให้แซมจำเป็นต้องลงไปดูซึ่งคนที่มากดออดหน้าบ้านก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นนายตำรวจแฟนหนุ่มของแม่บ้านที่มารับแม่บ้านไปดูคอนเสิร์ตตามที่นัดกันไว้แต่ด้วยความที่นายตำรวจไม่เคยเจอแจ็คเจ้าของบ้านหลังนี้ตัวจริงเขาเลยเข้าใจว่าแซมคือสามีของคุณนายอิงและก็ได้คุยกับแซมอยู่นานสองนานจังหวะนี้เองคุณนายอิงที่ถูกมัดอยู่ก็พยายามคลานลงบันไดมาที่ห้องครัวและเธอก็หาของต่างๆในห้องครัวเพื่อเอามาใช้แก้มัดตัวเองจนเธอนั้นทำได้สำเร็จและในจังหวะนี้เองเธอก็เริ่มกลับมามองเห็นลางๆแล้วนั่นเลยทำให้เธอสามารถวิ่งหนีออกมาจากบ้านได้ในขณะเดียวกันแซมที่เพิ่งส่งตำรวจกลับขึ้นรถเสร็จก็ได้กลับเข้ามาในบ้านพอดีและเขาก็พบว่าคุณนายอิงได้หนีออกไปแล้ว คุณนายอิงหนีออกจากบ้านมาแอบอยู่ในป่าไกลๆก็เห็นว่ามีไฟรถกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอเธอจึงวิ่งออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่หลังจากที่เธอวิ่งมาถึงรถคันนั้นเธอก็พบว่าคนบนรถมันก็คือแซมนั่นเอง ภาพตัดมาบนรถของนายตำรวจที่เพิ่งขับรถออกมาจากบ้านคุณนายอิงด้วยความเซ็งที่แฟนสาวของเขาหายตัวไปเขาเลยเอาฟิล์มรูปถ่ายที่เธอฝากไปล้างเอาออกมาดูเพื่อแก้เซ็งและในตอนนั้นเองนายตำรวจได้สังเกตเห็นว่าชายเจ้าของบ้านที่อยู่ในรูปกับคุณนายอิงไม่ใช่คนเดียวกับที่เขาพูดคุยเมื่อสักครู่นี้นายตำรวจจึงตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านเมื่อมาถึงนายตำรวจก็พบว่าคุณนายอิงถูกขังอยู่ในอ่างอาบน้ำแต่ในตอนที่เขากำลังจะช่วยเธอแซมที่แอบดูเขาอยู่จากทางด้านหลังก็จัดการใช้มีดแทงเขาจนตายคาที่และแย่งปืนของนายตำรวจมาไว้หลังจากที่มีปืนอยู่ในครอบครองแซมก็สั่งให้คุณนายอิงเดินไปที่ห้องนั่งเล่นก่อนที่เขาพยายามจะทำอะไรกับเธอแต่ว่าคุณนายอิงที่เริ่มกลับมามองเห็นบ้างแล้วก็แกล้งทำเป็นสมยอมเพื่อให้แซมตายใจและเขาก็ได้วางปืนลงคุณนายอิงในโอกาสกำลังเอื้อมมือไปหยิบปืนแจ็คสามีของเธอก็กลับมาถึงบ้านพอดีและแจ็คเองก็ตกใจเช่นเดียวกันเพราะคิดว่าเมียตัวเองกำลังเล่นชู้อยู่ในบ้านและด้วยความโกรธจัดแจ็คเลยตรงเข้าไปคว้าตัวแซมและจับเขามากระทืบทันทีหลังจากจัดการแซมเสร็จแล้วเขาก็หันกลับมาด่าเมียตัวเองว่าเขาไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้าเล่นชู้ในตอนที่เขาไม่อยู่บ้านคุณนายอิงพยายามอธิบายแต่แจ็คก็ไม่ฟังและในตอนที่แจ็คกำลังด่าเมียอยู่นั่นเองแซมก็ได้ลุกขึ้นมาคว้าปืนและยิงแจ็คจนเขาล้มลง หลังจากนั้นแซมก็ไม่รอช้าพุ่งเข้าไปกระทืบเขาต่อทันทีและบังคับให้แจ็คยอมรับสารภาพว่าแจ็คฆ่าเมียของเขาจริงๆซึ่งตอนแรกแจ็คก็ไม่ยอมรับแต่หลังจากที่โดนแซมกระทืบอยู่พักใหญ่เขาก็ต้องจำใจยอมรับออกมาและบอกว่าเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ยาปลอมกับเธอเลยสักนิดแต่เพราะว่าเมียของแซมไม่มีเงินเขาเลยไม่สามารถจ่ายยาที่ถูกต้องให้กับเธอได้และนั่นเลยเป็นสาเหตุทำให้เธอต้องตายแซมที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งโมโหและกระทืบแจ็คหนักขึ้นไปอีกส่วนทางด้านคุณนายอิงที่ตอนนี้ตาเริ่มกลับมามองเห็นอีกครั้งก็รีบคว้าแท่งเหล็กที่อยู่ไกลๆและฟาดไปที่ตัวแซมแบบรัวๆแต่สุดท้ายเธอก็สู้แซมไม่ได้เธอจึงต้องรีบวิ่งหนีไปซ่อนและในตอนนั้นเองไฟในบ้านก็ได้ดับลงทำให้ตอนนี้แซมเองก็มองไม่เห็นเธอเช่นกัน คุณนายอิงที่เริ่มกลับมามองเห็นชัดอีกครั้งก็พยายามรวบรวมสิ่งของต่างๆภายในบ้านเพื่อเอามาใช้เป็นอาวุธคุณนายอิงจัดการโรยหมุดเอาไว้ที่พื้นเพื่อให้เธอสามารถได้ยินเสียงเดินของแซมได้และระบุตำแหน่งได้ว่าแซมอยู่ตรงไหนและหลังจากนั้นเธอก็ได้ยินว่าแซมเดินเข้ามาใกล้ๆเธอจึงออกมาจากที่ซ่อนและพ่นสเปรย์ไฟใส่แซมแต่ในตอนที่เธอกำลังพ่นไฟอยู่สเปรย์ก็ได้มาหมดซะงั้นทำให้เธอต้องรีบวิ่งหนีไปที่ตู้เย็นและหยิบเอาขนมปังที่แช่เอาไว้ในช่องฟรีซจนแข็งซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้และเอามาฟาดใส่แซมแบบรัวๆหลังจากฟาดจนขนมปังหลุดมือคุณนายอิงก็วิ่งหนีออกมาจากห้องครัวและในขณะนั้นเองไฟในบ้านก็สว่างขึ้นพอดีและการมองเห็นของเธอก็ชัดเจนอีกครั้งแต่แซมที่กำลังวิ่งตามเธอมานั้นก็ไม่รู้เลยสักนิดว่าตาของเธอนั้นหายดีเป็นปกติแล้ว เมื่อแซมเห็นเธอและคิดว่าเธอยังคงตาบอดอยู่ทำให้เขานั้นตายใจเลยโดนกระถางดอกไม้ฟาดไปที่หัวอย่างจังก่อนที่คุณนายอิงจะวิ่งหนีกลับเข้าไปในห้องครัวอีกครั้งและจัดการเอากระป๋องแก๊สปิกนิกยัดใส่เข้าไปในเตาไมโครเวฟและเปิดให้มันเริ่มทำงานเมื่อแซมวิ่งตามเธอมาเธอก็จัดการขังเขาเอาไว้ในห้องครัวและพอดีกับที่กระป๋องแก๊สในเตาไมโครเวฟมันก็ได้ระเบิดดังสนั่นไปทั้งบ้านจนทำให้แซมล้มลงคาที่ หลังจากที่จัดการกับแซมได้แล้วคุณนายอิงก็กลับไปที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้งและระบายความแค้นใส่ร่างของสามีที่ไปแอบนอกใจเธอจนทำให้เธอต้องพลอยซวยไปด้วยแต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าแจ็คสามีของเธอนั้นตายไปแล้วและเธอกำลังพูดคุยอยู่กับศพในจังหวะนั้นเองแซมได้แอบอยู่หลังศพของแจ็คมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาและพุ่งเข้ามาจะฆ่าเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้คุณนายอิงเธอไม่หนีอีกแล้วเธอคว้าแท่งเหล็กที่อยู่ใกล้ๆมือกระหน่ำฟาดใส่แซมอย่างไม่ยั้งจนเขานั้นตายคาที่ หลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์ความเลวร้ายตลอดสามวันสามคืนมาได้คุณนายอิงก็ได้เปลี่ยนจากสาวเรียบร้อยมาเป็นสาวก้านโลกที่รักตัวเองมากขึ้นเธอจะไม่ยอมให้กับผู้ชายคนไหนอีกต่อไปเธอจะเอาเปรียบพวกเขาให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนโบกรถแท็กซี่อยู่เธอก็เดินขึ้นรถตัดหน้าเขาไปและเมื่อเธอเห็นว่าผู้ชายกำลังจะคุกคามเธอเธอเลยเตะไปที่เป้าของเขาอย่างแรงและเดินขึ้นรถแท็กซี่ไปแบบชิวๆโดยเธอได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอย่าคิดมาลองดีกับผู้หญิงอย่างฉัน และหนัง ก็ได้จบลงไป